หายละโอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆบิวเพื่อนรักผมมาแน่นอนไผ่ดาวดิน ให้พวกมันเข้าไปแอบห้าร้อยคน ผมก็มีคลิปอยู่เหมือนกันเพราะทางแกนนำเขา ปราศัยกันไปนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ขอยืนยันนะตรงนี้ว่า
ครับคุณจัสตินครับหลังจากที่มีแถลงการณ์ของนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ ระงับเหตุต่างๆ ที่เกี่ยวกับม็อบอะ ที่บอกว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตราอะไรอย่างเงี้ยครับเราในทางที่ได้คุยกับเพื่อนๆเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงครับ
ผมว่ามันก็เป็นการ การที่แบบเขาก็พยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อเพื่อหยุดพวกเรานะครับแต่แต่สิ่งที่ เขาแสดงท่าทีตรงนี้มาบอกเลยว่าพวกเราก็ยังยืนยันจุดเดิมเรายังสู้ต่อไปจนกว่าจะได้สิ่งที่เราเรียกร้องตามที่เราเรียกร้องไปสามข้อนะครับเราจะสู้จนกว่าอ่าเราจะได้สิ่งนั้นกลับมาเราจะไม่หยุดนะครับต่อให้เขาจะใช้มาตรการใช้กฎหมายอะไรเข้ามาผมคิดว่ามันไม่เป็นอุปสรรคสำหรับพวกเราอยู่แล้วครับเพราะพวกเรามาไกลจนจนที่จะมองจุดเล็กๆพวกนี้ไปแล้ว
คือเรายืนยันว่าเราจะไปต่อ
ครับยืนยันยังยืนยันครับว่าเราจะไปต่อแล้วเราก็จะมีการยกระดับไปเรื่อยตามสถานการณ์ครับ
ครับแล้ววัตถุประสงค์ที่มารวมตัวกันวันนี้นะครับ
ก็มันก็เหมือนกับการที่เรามาให้ข้อมูลข้อมูลข่าวสารในในใน ภาคของต่างจังหวัดนะครับบางคนก็ยังไม่ได้รับรู้ข่าวสารที่แท้จริงว่าในม็อบที่กรุงเทพบรรยากาศมันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเป็นอย่างที่สื่อบอกหรือเปล่ามันเป็นอะไรเราก็ต้องมาแก้ตัวเราก็ต้องมาอธิบายเขาเข้าใจว่า บางครั้งเราอย่าไปเชื่อสื่อ มากเกินไปนะครับก็อยากให้เขาได้ฟังเราบ้างฟังเสียงของเราบ้างบางบางสิ่งบางอย่าง มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ อ่าปิดหูปิดตาเชื่ออยากให้มองเราว่าเราออกมาเรียกร้องเราไม่ต้องการอยากจะล้มล้างสถาบันหรือว่าเป็นอย่างที่เขาอ่าใส่ไฟหรือใส่ข่าวเรามาอย่างนี้ครับ
ว่าเทิดทูนชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ของเรา เมืองเมืองหนึ่งเนี่ยก็จะมีผู้นำครับ และผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว เป็นนักรบนักสู้ และรักประชาชนก็รวมพลกันเป็นแคว้นเป็นรัฐเป็นประเทศ
การ คนที่เล่นการเมืองสกปรก ดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา มาจาบจ้วง ผมนอนดูข่าว มาตลอด เห็นเด็กกลุ่มหนึ่ง พยายาม แสดงตนว่าเป็นคนรุ่นใหม่ พระมหากษัตริย์นั้น เกิดขึ้นมาตั้งแต่กี่สมัยกี่รัชกาลแล้วครับ ทุกพระองค์เคยมากลั่นแกล้งประชาชนบ้างไหม ไม่มีนะครับ